สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะขอมาเป็นเพื่อนคุยกับทุกคนกัน ก็คลิปนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องการรักตัวเองค่ะ หลายคนนะอาจจะรู้สึกว่าโอเค ถ้าเราไม่ได้บอกรักตัวเองแล้วมันจะแปลว่าเราไม่รักตัวเองหรอ หรือว่าการที่เราแบบว่าให้กำลังใจตัวเองอ่ะมันคือการบอกรักตัวเองหรือเปล่า แล้วถ้าเราไม่ได้พูดให้กำลังใจตัวเองอย่างเงี้ย เท่ากับเราไม่รักตัวเองหรอ ซึ่งอยากจะบอกว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าการรักตัวเองมันไม่ใช่การบอกว่าเออวันนี้ฉันรักเธอนะเออรักเธอมากๆเลยนู่นนี่นั่นเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเหมือนกันค่ะว่าเออวันนี้เราขอพูดกับตัวเองว่าเออเรารักตัวเองนะแต่ว่าสิ่งที่เราทำนะคะก็คือการที่เราทำอะไรก็ตามให้ตัวเราเองอ่ะมีความสุขค่ะเช่นกินของอร่อยอร่อยหรือว่าเล่นเกมที่อยากจะเล่นวาดรูปที่อยากจะวาดไปเที่ยวเล่นกับหมาหรือว่าทำขนมทำอาหารก็คือทำในสิ่งที่เราอยากจะทำเพื่อที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองค่ะเพราะสำหรับเราแล้วอะถ้าเรามีความสุขหรือว่าใจเราอะอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะเรามีความสุขสักแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยมันก็เกินครึ่งหนึ่งแล้วถ้ากับว่าวันนั้นอะเรามีความสุขมากกว่าความทุกข์สมมุตินะว่าเรามีความเศร้าแบบ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแต่เรามีความสุข ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันต่างกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่วันนั้นเนี่ยเราก็จะให้วันนั้นเป็นวันที่ดีค่ะเพราะว่า สองเปอร์เซ็นต์ มันก็มีความหมายเนาะเราก็ไม่ได้อยากเป็นคนที่มีความเศร้าเยอะๆหรือว่าดูแบบปฏิทินแล้วแบบเฮ้ยวันนี้เราก็เศร้าวันนี้เราก็เศร้าเอ้าทำไมวันนี้เศร้าอีกเราก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าในกรณีที่มันอาจจะเป็นการสอบครั้งสุดท้ายนะคะเช่นสอบครั้งสุดท้ายของชั้นนั้นๆเช่นอายุมห้าแต่เป็นสอบ final ครั้งสุดท้ายของมห้าแล้วเราจะให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ให้โอกาสตัวเองยังไงมห้าสำหรับเรานะคะในตอนนั้นคือมันยากมากๆแล้วสำหรับเราเนาะเราก็จะบอกว่าเราอะเป็นเด็กมห้าครั้งแรกเราทำได้แค่นี้ก็ดีมากแล้วแต่หลายคนอาจจะคิดว่าก็ใช่สิมห้าครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวด้วยใช่ค่ะมันเป็นครั้งเดียวด้วยซึ่งการที่เราจะกลับมาแก้ตัวมันก็คงทำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะเราก็เลยต้องทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่มันเป็นค่ะเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วก็คือแค่บอกกับตัวเองว่าเราทำเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้อาจจะไม่ได้ดีถึงคนอื่นไม่ได้แบบท็อปไม่ได้แบบได้คะแนนเยอะที่สุดแต่เราทำได้ในขีดจำกัดของตัวเองหรือมันอาจจะมากเกินกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เช่นขอผ่านครึ่งได้ไหมแต่จริงๆมันอาจจะมากกว่าครึ่งสักหนึ่งคะแนนอันนั้นก็ทำให้เรารู้สึกดีได้นะคะและเราก็จะให้รางวัลตัวเองค่ะไม่ว่าเราเนี่ยจะสอบได้ที่เท่าไหร่สอบได้คะแนนเท่าไหร่เราจะปลอบใจตัวเองก่อนเช่นแบบเออวันนั้นรู้สึกไม่โอเคเลยสิ่งที่จะเยียวยาเรานะคะก็คือ ของอร่อยค่ะ รู้ว่าวันนี้ไม่โอเคนะ เพราะว่าหน้าตามันจะออกใช่ไหมคะ แบบกลับจากโรงเรียนมามันก็แบบน้อยอ่ะ อ่ะ กินหมูกระทะ คือมันอร่อยไงทุกคน มันก็เลยเยียวยาเราได้นะคะ พวกแบบของหวานอย่างเงี้ย ถ้าสอบเสร็จนะ เราก็จะกินเลยค่ะ แต่ว่าช่วงที่สอบนะ เราก็จะบอกทุกคนว่า อย่ากินอะไรที่มันพิสดารมากนะคะทุกคน เพื่อการป้องกันการแบบเกิดอาการท้องเสียปวดท้องคลื่นไส้ไม่สบายเนาะ เพราะว่าเนี่ยเป็นบ่อยนะคะ ก็เลยอยากจะมาเตือนทุกคนด้วยนะ ซึ่งการรักตัวเองอะรวมไปถึงการดูแลตัวเองด้วยนะคะ แบบอ่ะเราดูแลตัวเอง ทาครีมบำรุง ทาเซรั่ม หรือว่าแบบบำรุงผมอย่างเงี้ย แบบโอเคเราอยากมีผมที่สวย แล้วก็อยากแบบบำรุงผมเนาะ เพราะว่าเรารักตัวเองไง เราไม่อยากให้ผมเราแบบไม่สวยอะ หรือว่าเราอยากออกกำลังกาย เพราะว่าหนึ่ง เราอาจจะอยากได้หุ่นดีๆใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะอยากได้สุขภาพดีๆ รวมถึงแบบการกินอย่างเงี้ย ถ้าเราเลือกกินอะไรที่มีประโยชน์ หรือว่าเลือกกินของที่เรารู้สึกกินแล้วเรามีความสุขอะ อันนั้นมันก็คือการรักตัวเองอย่างหนึ่ง การรักตัวเองสำหรับเราคือมันไม่ใช่การบอกรักค่ะ แต่มันคือการแบบทำสิ่งที่เรามีความสุข ทำสิ่งที่เราทำแล้วแบบมันรู้สึกดี รู้สึกว่าเรามีแรงที่จะทำสิ่งต่อๆไปค่ะ เวลาอ่านหนังสือแบบบางทีมันก็แบบนอยอ่ะอีกแล้ว หรือแบบขี้เกียจหรือเบื่อ เราก็จะหยุดนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนั้นร่างกายเราไม่ไหวแล้วจริงๆ ถ้าเราฝืนไปอ่ะ มันไม่โอเคแน่ๆ เราก็จะหยุดค่ะ แล้วเราก็จะไปทำสิ่งที่เราอยากทำ บางทีอาจจะแบบดูซีรีส์เล่นเกม อันเนี้ยจะเยอะนิดนึงเล่นเกม <laughs> หรือว่าแบบอ่าเดินเล่นกินขนมนอน แล้วพอเราทำสิ่งพวกนี้แล้ว มันจะเติมเต็มขีดของแบบความสุขในวันนั้นหรือช่วงนั้นน่ะ แล้วมันก็จะมีแรงที่จะไปทำไอ้สิ่งต่างๆได้เยอะขึ้นเลยค่ะ มันก็เป็นเหมือนการเปิดโอกาสตัวเองเหมือนกันนะ ถ้าเรามีความสุข หรือถ้าเรามีแรงในการใช้ชีวิต หรือเรารู้สึกว่าวันนี้เราแบบ ฮ่า สดใสจังเลย หรือรู้สึกว่าแบบ เออ วันนี้ทำอะไรก็ได้ แบบไม่กลัว หรือว่าไม่กังวลอะไรเลย มันก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยเปิดโอกาสว่าโอเค อันนี้ฉันไม่เคยลองทำแต่ฉันอยากลองมันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยทุกคน คืออยากจะบอกว่า topic การรักตัวเองอ่ะ มันพูดได้เรื่อยๆเลยค่ะ พูดแบบโยงเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนี้คือแกะเชื่อมโยงต้องได้เต็มแล้ว คือจริงๆนะ มันแบบว่าพูดเรื่องนั้นเรื่องเนี้ยมารวมกันได้หมดเลย เพราะว่าสิ่งที่เราทำทุกอย่าง ถ้าเรารู้สึกดี ถ้าเรารู้สึกมีความสุขโอเค มันก็คือเหมือนการรักตัวเองแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้ก็มาแบบว่นเวอร์นิดนึง เพราะว่าคือพูดไปเรื่อย พูดแบบไม่มีสคริปต์เลยนะคะ การที่เราทำคลิปวิดีโอที่แบบโอเค มาเป็นเพื่อนคุยเนี่ย คือเหมือนเพื่อนคุยกันจริงๆ แบบไม่มีสคริปต์ พูดแบบอยากพูดอะไรก็พูดไปเลยนะคะ แบบนี้ ซึ่งแบบบางทีหลายคนอาจจะงงๆว่า อ้าวทำไมโยงไปเรื่องนั้น อ้าวทำไมโยงไปเรื่องนี้ เพราะมันไม่มีสคริปต์ค่ะ แล้วก็ลืมว่าตัวเองพูดอะไรออกไปนะคะ โอเค วันนี้เป็นยังไงกันบ้างก็บอกกันได้นะคะ